ด้วยนะในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับฝ่ายแดงคือโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงน้ำเงินเจริญเจริญยศบุรณามวยไทยนะครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับดอนชัยทาธิให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวธีรวุฒิศรีละครและอารันนุชกลางนะครับสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับไม่เอกฉันท์นะครับสองต่อหนึ่งเสียงนะครับ โดยกรรมการธงชัยทองเสวกและสุรเดชแก้ววงนะครับให้สี่สิบแปดต่อสี่สิบเก้าส่วนกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวให้สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปดครับ
นี่เลยครับในรุ่นนี้นะครับในน้ำหนักเนี่ยนะในอดีตที่เป็นผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นรัตนศักดิ์วายุภักษ์ หรือแม้กระทั่งเสมอน้อยต่อบุญเลิศทองเพชรดีรักน้อยเจริญเมืองลั่นฟ้าลูกปูนขาวนะครับฝนหลวงลูกเสด็จแม่พงทองหรือว่าจะเป็นฟ้าคำรามลูกพระบาทนะครับหรือว่าพระหัตถ์เล็กเสมอน้อยหรือว่าอ่อนน้อยอย่างนี้ทั้งนั้นเลยทีเดียว นี่แหละครับในรุ่นนี้ในน้ำหนักนี้นะครับ
นี่ครับว่าเรามาดูประวัติคร่าวๆทั้งคู่นะครับอืออ่ะนี่ครับเพราะว่าอยู่ในบรรยากาศมวยรอบ
อ่าเอาเลย
ซี พี เอฟ เงินล้านในสาย เอ นะครับคู่นี้ไฟแดงโนบิตะบัสทุ่งเขาหลวงครับนายสันติภาพสิทธิสาร ยี่สิบเจ็ด ปีจากกาญจนบุรีครับหัวหน้าคณะกับผู้สนับสนุนก็คือเสี่ยบัสทุ่งเขาหลวงมีครูนิกรนะครับเป็นผู้จัดการปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่นักชกในดวงใจมายอดมวยตลอดกาลทั้งสองคนเลยครับก็คือแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมกับบัวขาวบัญชาเมฆนี่ครับห้าสิบครั้งชนะสามสิบแพ้ยี่สิบครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเจริญยศบุญลันนามวยไทยครับนายอะขาบนะครับ ยี่สิบห้าปีจากจังหวัดตากหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับอาจารย์บุญลานนามวยไทยปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบุญลานนามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ครับนักชกในดวงใจนี่ครับอดีตยอดมวยดังเลยครับเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มชีวาสครับวังจันน้อยสศิรดาครับสี่สิบแปดครั้งชนะสามสิบสามแพ้สิบสี่แล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับ
ครับมวยคู่นี้ก็เคยใช้บริการกันมานะครับในไฟล์ล่าสุดที่เจอกันนั้นเป็น โนบิตะนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดุเดือดเลยนะครับวันนี้ก็เชื่อว่าความดุเดือดความเร้าใจนี่ ต้องไม่แพ้ไฟที่ผ่านมาแน่ครับ
อ้าวพูดว่าในรุ่นนี้นะครับมาสักครู่นี้ก็ปรากฏว่าแค่รุ่นเล็กนะครับในรุ่นนี้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับในอดีตที่ผ่านมาก็มียอดมวยนะครับคือหลังสวนมะเฟืองแก่นศักดิ์สอเพลินจิตนะครับดอกไม้ป่าอย่างเงี้ยบางคล้าน้อยสอธินิกุลนะครับป่าลั่นน้อยแล้วก็รุ่งเรืองเล็กหรือพระหัตถ์โล่เงินนะครับไม่ว่าจะเป็นสมรัก ยอดมวยนะครับ แล้วก็สามารถพยัคฆ์อรุณหรือแม้กระทั่งพันมงคลฮอมหาชัยนะครับ
ครับอ่านี่ครับถือว่าเป็น เวทน้ำหนักของยอดมวยแม่มานานแล้วครับอ่ายอดมวยในรุ่นโอ้โห แม่ลูกนี้มาเจอ ถีบสกัดครับมาเสียท่าไปนิดหนึ่งครับโนบิตะโอ้โหดู มาก็เชื่อว่าลูกเกมเดี๋ยวจะเดือดเหมือนคู่ที่ผ่านมาแล้วครับเพราะว่าบรรยากาศนี่คล้ายๆกันเลยครับเพราะว่าทั้งฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนัดแรกนี่เก็บชัยชนะมาด้วยกันทั้งคู่แล้วนัดนี้ครับถ้าใครคว้าชัยชนะได้อีกนี่โอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในรอบต่อไปนี่ค่อนข้างใสเลยครับเพราะฉะนั้นแหมเน้นด้วยกันทั้งคู่แน่นอนครับ
ดูแล้วนะครับไฟนี้นี่ยกแรกเริ่มจะขยับทักทายกันหนักๆแล้วนะครับเคยชกกันมาแล้วด้วยรู้ทางกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับอาวุธมวยลีลาการชกนี่ก็ถือว่าคล้ายคลึงกันเลยครับมวยคู่นี้อยู่ที่ว่าใครจะแข็งแรงใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากัน เชื่อว่าเกมการชกไม่น่า จะสร้างความผิดหวังให้กับแฟนมวยแน่นะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สองครับ
และนักชกที่เกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับอ่ะไม่น่าจะตั้งใจเลยครับว่าก็จังหวะตวัดแข้งไปแล้วมันแม่โดนจุดที่แม่เขตปลอดอาวุธครับอ่ะไม่เป็นไรครับ ถือว่า ส่งสัญญาณเตือนกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องระวังระวังกันนิดหนึ่งครับแล้ววันนี้ต้องอุ้ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับเนี่ยครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
แน่นอนเลยโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับนึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์ศูนย์สองนะครับหกหกสองหกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์นะครับแล้วก็ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์และอีกหลายๆอย่างนะครับต้องขอบคุณผู้ที่สนับสนุนกันเต็มเต็มที่มาโดยตลอดเลยนะครับในนามของทูฟยูนะครับมวยมันมันสุขในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งมาชั่นนะครับประธานบริษัทก็เสียนาวนะครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์แล้วก็เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชในเรื่องคู่มวยต่างๆเนี่ยนะแล้วก็ที่ปรึกษานะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ
ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับโนบิตะมีเตะขวาต่อยขวาดูว่าเจริญยศไฟนี้นี่มาชกในเกมตั้งรับนะครับมีหมัดหน้าคอยแย่แล้วก็แข้งขวานี่คอยโต้คืนอยู่เหมือนกันโอ้โหออกอาวุธทันกันเลยนะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่คู่นี้เชื่อว่าเกมการชกนั้นสนุกเร้าใจแน่ครับ
แม่คู่ที่ผ่านมาก็โอ้โหชกครบห้ายกนี่ไม่รู้ว่าหมูหรือจ่าห้าสิบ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 โอ้โหซัดกันดูดีมาตลอดเลยทีเดียวคู่ที่ผ่านมานะ
ครับ ครับอ่ะแล้วก็เชื่อว่าคู่นี้เดี๋ยวให้แฟนๆจับตาดูเลยครับเชื่อว่าเป็นอีกคู่คุณภาพเลยครับแหมหนุ่มโบ๊ทประกบจัดขึ้นมานี่ มาแทบจะไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังแล้วครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้มาชิงกันผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสำหรับผู้ชนะนะครับผู้ชนะมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกรอบต่อไปนี่มาโอกาสใสแจ๋วเลยครับอ่ะนี่ครับมาผัดกันเดินเปิดเกมครับตอนนี้เป็นฝ่ายน้ำเงินบ้างเจริญยศเจริญ มัน <laughs> มันคาบลูกคาบดอกไม่ได้ตั้งใจเลยครับแต่จังหวะมันบังเอิญครับ
ก็ขอโทษขอโพยกันนะครับเริ่มกันใหม่นะครับกรรมการดอนชัยทาธิเอาสับมือให้ทั้งคู่ชกกันก็เดินขยับเข้าหาอีกแล้วนะครับโนบิตะนี่ตั้งเป้าไว้เลยนะครับเตะขาต่อยหมัดนี่ตั้งเรดาร์ไว้นะครับดูว่าเจริญยศเองก็มีหมัดขวาคอยบวกแล้วก็แข้งขวาด้วยเกมการชกนี่ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะออกแข้งกันอยู่เกมการชกในยกที่สองในช่วงปลายยกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
เว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศเลยครับต้องขอบคุณนะครับ อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
มาเริ่มกันยกที่สามนี่ชกกันใกล้ๆเลยนะครับขยับเข้าไปโนบิตะมีแข้งขวาหมัดขวาดูว่าเจริญยศนี่ก็นิ่งเหลือเกินนะครับไฟนี้นี่มีแข้งนี่คอยสกัดเอาไว้ตลอดนะครับดูว่าจะได้เปรียบความรวดเร็วหน่อยอาวุธมวยนี่ดูว่าพัฒนาขึ้นจุกจิกขึ้นเยอะแล้วครับ
แม่ฝ่ายแดงโนบิตะนะน้ำเงินเจริญเอาหลุดเหรอหลุดเหรอเจริญยศเอ้าหมัดไปเตะตัดขาไป โนบิตะเข้าอีกอ้อแรกเลยหมัดขวาไปหมัดหนึ่งนี่เลยครับพระรามจองถนนเอา ฝ่ายแดงนะครับโนบิตะน้ำเงินเจริญยศเอาขวาไปขวาไปเอาเอาโต้มานี่แหละเสียโบ๊ทนะครับออกคู่มวยมาให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยเอา เอาเอาสายไปนะครับฝ่ายแดงโนบิตะน้ำเงินเจริญยศ เอาเอาแรกเลยเจริญยศน็อกล็อกไว้ล็อกไว้นี่มีแน่เฉยๆอยู่บนล็อกเลยทีเดียวนี่ลุ้นรายการนี้ตลอดเอาไม่ต้องห่วงมาดูด้วยนะอุทัยทัพอาสาสมพรชูชีพอ้าวลุ้นแม่เสียโบ๊ทจัดมวยนี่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 ดูดีเลยเอาเขี่ยไปเขี่ยไปน้ำเงินนะครับเจริญยศฝ่ายแดงโนบิตะเอา หลุดซ้ายไป
ดูครับมาประเภทเตะขาต่อยหมัดด้วยกันทั้งคู่เอามีศอกสลับด้วยครับเจริญยศ ดูครับว่าดีที่จังหวะศอกเมื่อกี้โนบิตะแหมยังกาดยังตั้งไว้อยู่ครับ มาดูมาคึกคักคึกคักด้วยกันทั้งคู่ซ้ายหน้าไปเจริญยศโอ้โหกำปั้นมาวงในวงใน ถือว่าในไม่ค่อยจัดด้วยกันทั้งคู่กรรมการดอนชัยแกะแยกมาก่อนครับ
ดูว่าเจริญยศนะครับไฟนี้นี่วางแผนมาไม่ปะทะนะครับอาศัยความรวดเร็วมีแข้งมีหมัดคอยสกัดเอาไว้แต่ว่าไม่สนแล้วครับโนบิตะก็เปิดเกมตลอดอยู่แล้วนะครับเตะขาต่อยหมัดอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับใครพลาดโดนจังๆนี่ก็มีติดหล่นได้เหมือนกันแล้วครับมวยคู่นี้
เอาดูอย่างเดียวโนบิตะเอาน้ำเงินเจริญยศ โอ้โห ฟันฟันแต่เข็มละห้าร้อยนะแต่เสียซ้ายไปเจริญยศเอาโนบิตะติดติดร่องเอาขวาไปแม่ครับออกเยอะเกินไปหรือเปล่าเจริญยศโนบิตะก็ติดมาตลอดเอ้าแรกเลยคนละหมัดปลายยกแล้วนะครับปลายยกอีกนิดเดียวเอาเอาโนบิตะอัดอัดเอาขวาไปเจริญยศตั้งฟันไปไหนตีไหมยังยังยังถอยตัวมานิดนึงปลายยกนะครับใกล้จะหมดยกสามอ้าวอีกนิดนึงหมดยกที่สามนะครับเดี๋ยวมาต่อกันยกสี่ต่อ
สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยครับอยู่ในบรรยากาศมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านครับสาย เอ นี่ครับมานัดแรกของทั้งคู่นี่คว้าชัยชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวต้องดูครับถ้านัดนี้คว้าชัยอีกนี่โอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนี่ค่อนข้างใสเพราะฉะนั้นดูครับมาเต็มที่เต็มถังด้วยกันทั้งคู่ไฟแดงโนบิตะโนบิตะแดงน้ำเงินเจริญยศประเภทดูบูดุดันด้วยกันทั้งคู่ ดูครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าเจริญยศแหมเหมือนแบบล่อให้โนบิตะเดินเปิดเกมไปก่อนครับ
เรียกว่ามาชกในเกมตั้งรับนะครับคอยบังคอยโต้อาศัยความรวดเร็วนะครับเข้าไหนก็ล็อกเอาไว้ทำให้โนบิตะก็ยังปล้ำในตีไม่ถนัดแต่ก็ยังมีหมัดมีศอกนะครับพยายามจะเบียดจะชนอยู่ตลอดดูนะครับเจริญยศโอ้โหอาวุธดูว่าหลากหลายขึ้นเยอะนะครับระยะหลังนะครับ โนบิโนบิตะไม่สนเบียดเข้าไปนี่โดนขวาตรงก่อนเลยครับคอยบวกอยู่ตลอด
เอา เดินเอาขวาติดอีกโนบิตะเจริญยศต่อยมาไม่ถึงเอาเอาหลุดมาเหรอโดนขวาของนี่เจริญยศอีก แม่พุทธวรุ่นนี้นะในอดีตนะ สาม เอ นะสายพาลำทุ่งนะในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดโอ้ธรรมดาที่ไหนอ่ะเออเอาในสายของเพชรยินดีด้วยนะ สาม เอ ในอดีตเอามาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงโนบิตะน้ำเงินเจริญยศ เอา ลุ้นลุ้นลุ้นเอามายังวัดดวงกันอยู่นะครับ
โอ้โอ้โหดูครับ ว่านี่ครับประเภทนี่โอ้ยในในก็ก็ อืมมาก็ตีเอาเหลี่ยมเอาเชิงกันแล้วครับมานี่ครับวงนอกมาเกมถนัดของทั้งคู่ มาประสานแข้งกันมาติดเข้าไปโนบิตะ อือหือดู ว่าเจริญยศครับแสดงให้เห็นว่าแหมบูก็ได้บุญก็ดีเพราะฉะนั้นอยู่ที่โนบิตะแล้วครับตอนนี้แหมต้องไล่ให้เร็วกว่านี้อีกนิดนึงครับเพราะว่าเดินเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดแหมอาวุธของเจริญยศมันจะมาถึงก่อนนะสิครับ
ดูว่าเจริญยศนะครับไฟนี้นี่วางแผนมาดีนะครับไม่ปะทะไม่แลกด้วยอาศัยความรวดเร็วมีเตะขวาต่อยขวานี่แหละครับจะสร้างปัญหาให้กับโนบิตะพอสมควรครับวงในโนบิตะก็พยายามจะเบียดนะครับต่อยหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในแต่ยังเข้าไม่ถึงตัวนะครับดูว่าเร็วกว่าด้วยนะครับไฟนี้เจริญยศแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ชกในเกมตั้งรับแต่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ
อ้าวปลายยกแล้วนะครับนี่ ชูชีพอ้าวสมพร อ้าวลุ้นเลยลุ้นลุ้นทั่วเมือง ทั่วเมืองป่าเปียกด้วยนะป่าเปียกนี่ตอนนี้ก็มาเปิดนี่โอเชียนอยู่ที่งามวงวานด้วยเอ้าแม่เทไปอยู่ล่างเลยนะครับ แม่จัดแบบให้แฟนได้ลุ้นตลอดนะครับเสียโบ๊ทนะครับอ้าวปลายยกแล้ว ปลายยกหมดยกที่สี่
โรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงนะครับ นอกจากรางวัลสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแล้วครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับโอ้ย แฟนใจหายมาสะดุดขาตัวเองครับไม่ได้โดนอาวุธครับ โอ้โหแต่ดูครับโนบิตะแกมุ่งมั่นมาแต่เดินเข้าไปนี่ ไม่มีอาวุธนำโอ้เจริญยศแกฉายเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
เรียกว่าต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับโนบิตะนี่มีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะเบียดเหมือนกันเวลาต่อยนี่ก็ทิ้งทั้งตัวเลยครับโอ้เจริญยศต้องล็อกเอาไว้ก่อนนะครับชกละเอียดไม่ประมาทนะครับแล้วก็ไฟนี้ไม่แลกไม่มั่วด้วยครับ
แม่
อาศัยจังหวะครับ
สายตาดีเหลือเกินนะครับเอาเจริญยศ มากระเชิงเลยทีเดียว มา โนบิตะโอ้โหดูเมื่อแขนมั้งนี่นี่นะครับแขนซ้ายนะครับแขนซ้ายน่าจะ
โอ้
เกิดมีปัญหาแล้วนะครับอาจจะเดาะ นะอาจจะเดาะในช่วงที่เกร็งว่างั้นเถอะนะสรุปแล้ววันนี้นะครับเจริญยศนะครับบุรณามวยไทยเป็นฝ่ายชนะโนบิตะนะครับบาสทุ่งเขาหลวงในยกสุดท้ายนะครับ